ไปตรงไหนก็ได้คิดซะก่อนว่าไปทำอะไรเพื่ออะไรทำไม กลับมาวันนี้ทราบว่าหมู่พวกเพื่อนจะไปคารวะอุปัชฌาย์ เพราะนั้นในพรรษานี่ก็ควรจะเข้าไปกราบคารวะมุดน้ำดำหัวตามประเพณี พระทุกองค์เมื่อไปก็ให้สำรวมให้ระวัง อย่าไปแสดงอากัปกิริยาเราเป็นพระ การไปกับครูบาอาจารย์ ไปถึงแล้วก็ให้รู้จักไม่ใช่ว่าต่างองค์ต่างไปโตโตเตเตคุยกัน อย่างนั้นไม่ได้นะมันไม่ใช่มารยาทที่ดี เราไม่ใช่เป็นฆราวาสเราเป็นพระ พอไปถึงแล้วก็ต้องมองหัวหน้า หัวหน้าเขาพาทำยังไง เขาพาเดินเขาไปกราบเราก็มองหัวหน้า หัวหน้าพาเออเอาเลิกกลับเราก็ค่อยกลับตามหัวหน้า เป็นผู้พานำ ไม่ใช่ว่าพอไปถึงก็แตกกระจุยกระจายกันคนหนึ่งไปเที่ยวทางหนึ่งคนหนึ่งไปทางหนึ่ง ก่อนที่จะไปได้ก็จะมารวมตัวได้ร้องกันจะพอแรงเรียกกันจะพอแรง บางทีจะออกมามันก็ไม่ครบกัน อย่างนั้นก็มีนะพวกเซ่อเซ่ออันนี้ก็ต้องพูดทำความเข้าใจเอาไว้ ในเมื่อไปก็ต้องมองหัวหน้าหัวหน้าพาไปยังไงหัวหน้าพาฟัง โดยมากเราไปศึกษาเราไปฟัง ไปแต่ละวัดเราก็ไปฟังไปศึกษาครูบาอาจารย์ท่านจะพูดอะไรให้ฟัง จากนั้นก็ดูกราบ ดูบริเวณนิดหน่อยเพราะเราไม่ได้ไปดู เราไปฟังซะมากกว่าไปคารวะ ครูบาอาจารย์ไปแล้วก็กลับมา อันนี้แปลว่าไปดูเพื่อการศึกษานะ แต่ตามไม่จริงหัวหน้าทำอะไรทำทุกอย่างก็ไม่ถูกเหมือนกันนะหัวหน้าพาทำอะไรก็ทำ เออ เหมือนกับลูกชายกับพ่อไปด้วยกัน ลูกชายไปทำงานราชการอยู่กรุงเทพว่างั้นเถอะ วันนี้พ่ออยู่บ้านนอก ก่อนที่จะไปเยี่ยมลูกชายกันเนี่ยนะหอบของพลุงพลังกลัวลูกชายจะอดว่างั้นเถอะหน่อไม้หน่อน้ำข้าวสารอาหารแห้ง เตรียมไปให้ลูกชายเพราะลูกชายทำงานราชการ แต่ลูกชายเนี่ยโอ้ยอายเขาพอแรงเหมือนกันแต่ เพราะว่าพ่อ เข้าไปแล้วมีแต่ของอะไรพลุงพลังมันจะอดอะไรในกรุงเทพมีแต่ของดีๆแล้ววิธีทำจะทำยังไงแกงหน่อไม้ ต้มหน่อไม้ มันไม่เหมือนบ้านนอก หาฟืนหาเตาก็ยังยาก แต่นี่จะทำยังไงพ่อพ่อบ้านนอกก็เป็นห่วงลูกว่างั้น ทีนี้ลูกชายก็กลัวขายหน้าเหมือนกันเพราะว่าพ่อเป็นบ้านนอกว่างั้นก็เลยตัดชุดให้อย่างดีว่างั้น ใส่ชุดแบบคนกรุงเทพว่างั้นแต่ถึงอย่างไงถึงจะใช้ชุดกรุงเทพมันก็เป็นบ้านนอกอย่างเก่าว่างั้นแต่ ทีนี้ท่านก็ใส่ชุดเรียบร้อย แต่นี้ก็บอกกับพ่อว่าพ่อพ่อพ่อ ดูผมนะ ผมทำยังไงให้ทำอย่างนั้นนะ ต้องดูผมนะผมทำยังไงให้ทำอย่างนั้นนะถ้าไม่ทำอย่างผมเดี๋ยวขายหน้าเด้ อายเขาเด้เขาจะว่าพ่อบ้านนอก ทั้งพ่อเนี่ยก็ลูกชายแนะนำเราจะทำยังไงยังไงถ้า ลูกชายบอกแล้วจะทำยังไง ก็ต้องเชื่อฟังลูกชายเพราะตัวเองเป็นบ้านนอกจริงๆว่างั้นนะกลัวจะขายหน้าลูกชายเพราะลูกชายเป็นข้าราชการเนี่ย เดี๋ยวทำอะไรไม่ถูกเข้าไป คนทั้งหลายจะดูถูกลูกชายตัวเอง พ่อก็ปฏิบัติตามที่ลูกชายบอกว่างั้น ลูกชายก็ใส่ชุดอย่างดีอีกใส่รองเท้าอย่างดีให้อีกว่างั้น สรุปแล้วก็เหมือนกระลิงแต่งตัวอย่างนั้นน่ะ แต่นี่ก็เดินไป พอไปลูกชายก็พาเขาร้านอาหาร ลูกชายก็พาไปดื่มน้ำ พอไปดื่มน้ำกินปาตังโกกับกาแฟก่อนพอเสร็จแล้วลูกชายก็เดินไป เดินไปก็ไปเห็นอ้อยไป กับกินเคี้ยวอ้อย ให้พ่อถุงหนึ่งตัวเองถุงหนึ่ง พอให้อ้อยทีนี้เวลาลูกชายกินอ้อยปั๊บ เขาก็ม้วนปั๊บกำขี้อ้อยใส่ผ้าเช็ดหน้าปั๊บ แต่พ่อเนี่ยมองไม่เห็นว่าลูกชาย มันเอาไปไว้ที่ไหนเหมือนกันเลย พอมันกินเสร็จแล้วก็เงียบเอาเงียบเอาเอ๊ะปู่จะไปเอาไว้ที่ไหนถ้าจะคายออกเดี๋ยวเขาก็จะว่าบันนอกว่างั้นผู้พ่อเลยกลืนขี้อ้อยว่างั้นเถอะเคี้ยวเคี้ยวแล้วก็กลืนเอา โอ้กลืนขี้อ้อยไม่ใช่กลืนธรรมดามันกลืนฝืดคอว่างั้นเถอะ เออแต่ลูกชายนี่ก็กินปั๊บเก็บปั๊บว่างั้นเถอะเออใส่ผ้าเช็ดหน้า มองไม่เห็น เออบ้านนอกมันมองอะไรไม่เห็นเซ่อๆว่างั้น เวลาเขาคายตัวเองมองไม่เห็นเขาคายปั๊บใส่ผ้าเช็ดหน้าปั๊บ ตัวเองเห็นว่าลูกชายกลืนขี้อ้อยว่างั้นแต่ พ่อเนี่ยก็กลืนเอากลืนเอา ลูกชายก็เลยพาเดินไปอีก พอไปเห็นกระป๋องอยู่ข้างถนน ลูกชายก็กระโดดเตะไปปัก พูดพ่อเนี่ยก็กลัวจะไม่ทันกลัวจะขายหน้าว่างั้นเลยลูกชายพาเตะพ่อเนี่ยทำท่ากระโดดเตะต่ออีกว่างั้น เตะกระป๋องว่างั้นแต่ เพื่อจะให้ทันสมัยเพราะว่าลูกทำยังไงให้พ่อทำอย่างนั้นได้ ให้พ่อดูผมนะ เออผมทำยังไงให้ดูเดี๋ยวขายหน้าว่างั้นแต่ ทีนี้พอมานั่งเลยมานั่งกินก๋วยเตี๋ยวทีนี้ไอ้ลูกชายก็นึกขำพ่อเตะกระป๋องว่างั้น แต่นี้พอกินไปกินมาลูกชายก็อดขำไม่ได้ก็เลยหัวเราะแบบกระทันหันอย่างแรงก๋วยเตี๋ยวออกทางจมูกทั้งสองเส้นว่างั้นแต่ พ่อก็เลยบอกว่าลูกทำอะไรพ่อทำได้หมด กินขี้อ้อยก็ทำได้ว่างั้นแต่เตะกระป๋องก็ทำได้ แต่เอาเส้นก๋วยเตี๋ยวออกทางจมูกเนี่ยพ่อทำกับลูกไม่ได้แล้วพ่อยอมแพ้ว่างั้นเออเนี่ยนะ อันนี้ก็เหมือนกันนะอาจารย์พาไปคารวะเนี่ย ให้พระใหม่ทำตามงั้นให้ดูหัวหน้าว่างั้น เข้าไปกราบครูบาอาจารย์นะกราบพร้อมกันนะเอออย่างนี้มันก็ต้องดูหัวหน้าว่างั้น ที่พูดทางนี้ทางนั้นก็สอนให้ใช้ปัญญาให้สังเกต ไปที่ไหนถ้าสังเกตมันน่าดูทั้งนั้นน่ะ เหมือนกับพระญี่ปุ่นกับพระฝรั่งพระญี่ปุ่นในฉลาดเด้ มาที่วัดป่าบ้านตาดนั่งเรียงกันมันหน้าหนาวนี่ใช่ไหม พอยื่นน้ำร้อนไปให้ล้างมือ คล้ายๆกับเอาใส่กาน้ำใหญ่ๆไปไปกระเทใส่ให้ล้างมือแต่พระฝรั่งไม่เทใส่น้ำล้างมือได้ พระฝรั่งที่ไปด้วย เทใส่แก้วเลยดื่มว่างั้น แต่พระญี่ปุ่นตามมาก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 ดูว่างั้นเถอะเอ๊ะอันนี้เขาไม่ใช่ให้กินนะไม่ให้ดื่มนั่นนี่ น้ำล้างมือนี่นะ ไอ้พระญี่ปุ่นเทใส่ฝาบาตรล้างมือเราก็เห็น คนที่สังเกตเนี่ยคนที่ใช้ปัญญาเนี่ยกับคนที่ไม่คิดเนี่ยคนไม่สังเกตมันต่างกันนะเช่ามันต่างกันเหมือนกันเพราะนั้นเราไปในสถานถิ่นใดที่ใด ให้สังเกตเขาทำยังไง หลวงปู่ล่าเคยพูด ที่ไปบ้านเศรษฐีในภูเก็ตท่านไปฉัน เขานึ่งใบกล้วยมาแล้วก็ใส่น้ำมัน เขาไม่มีกระดาษสมัยนั้นคือก่อนฉันอาหารนี่กลัวข้าวและกลัวจะติดมือเนี่ย เขาก็เอาใบกล้วยมาเช็ดมือซะก่อนเพราะมีน้ำมันอย่างนั้นเขาใส่น้ำมันบางๆนั้นเขาไม่มีกระดาษเขาก็เช็ดมือให้เรียบร้อย ก่อนที่จะจับช้อนทานอาหาร พวกพระเนี่ยเห็นใบตองกล้วยมาทำอะไรคงจะเป็นผักจิ้มน้ำพริกใช่ละมั่งเลยม้วนม้วนใบกล้วยจิ้มน้ำพริกกินไปทั้งหมดเลยว่างั้นเถอะเออ หลวงปู่ล่าก็ยังเอามาพูดอีกอยู่นะก็ขำอีกเหมือนกันว่างั้นเถอะนี่แหละ สรุปแล้วก็คือไม่สังเกตว่างั้นเถอะ ถ้าสังเกตแล้วจะรู้ถ้าไม่รู้ก็ต้องถามว่างั้นเถอะ อย่างพระฝรั่งก็เหมือนกัน เราตำหนิตรงที่ว่าไม่สังเกต ไม่ใช้ปัญญา เราตำหนิตรงนี้ การที่กระทำออกไปนั้น มันก็ขาดความรอบคอบเพราะไม่ได้สังเกต เขาเอาหอยหอยขมหอยจูบนะงั้น บ้านวัดท่านอาจารย์สิงห์ทองเนี่ยที่ว่านะอาจารย์สิงห์ทองก็เป็นคนมีคำคมคำขันอยู่แล้วงั้นเถอะแต่นี่ไปทำให้ท่านเห็นอีกท่านก็เลยขำขันขึ้นมาอีก ทีนี้พระฝรั่งไปเลย เขาก็เอาหอยจูบนะมาใส่ถ้วยมาก็ส่งไป พระฝรั่งก็ตักใส่บาตรพอตักใส่บาตรก็ลืมสังเกตว่าเวลากินหอยท่านก็กินยังไงใช่ไหม ก็คือพระเขาก็เอาไม้จิ้มฟันจิ้มปั๊บเขาก็เอาแต่หอยแล้วก็เปลือกมันก็ทิ้ง แต่ฝรั่งนี่เขาไม่ได้สังเกตว่าเขาจิ้มยังไงหอยมันอยู่ลักษณะไหน พอจับหอยขึ้นมาเอาไม้ซี่ฟันแย่ลงไปให้มันออกอีกข้างหนึ่งเหมือนกัน พวกพระไทยเขาก็ดูอยู่แยงลงไปก็ไม่ออกมองไปมองมา เออก็ไม่ถามใครนะไงเอาไปมาก็เลยยัดเข้าปากเลยเคี้ยวเลยเคี้ยวทั้งเปลือกหอยเลยงั้นแต่ เออพวกพระไทยโยด เปลือกมันจะบาดปากนะว่างั้น อันนี้ก็คือความเชื่ออันหนึ่งเหมือนกันนะนะไม่ได้ถาม ตามไม่จริงก็น่าจะถาม น่าจะสังเกตอันนี้กินหอยทั้งเปลือกว่างั้นเถอะก็จะเป็นเรื่องคบขันขึ้นมาอีกเหมือนกัน สรุปแล้วก็คือไปที่ไหนให้สังเกต ให้ดูภูมิประเทศของเขาทำยังไง วัดของเขาทำยังไงเมื่อไปถึงเราควรทำยังไง ต้องมองหัวหน้าต้องมองไกด์ว่างั้นแต่แต่ก็จะไปทำจนเกินไปแบบพ่อกับลูกชายไปด้วยกันอันนั้นก็เกินไปเหมือนกันนะว่างั้นแต่ ทั้งนี้ทั้งนั้นการสอนก็เพื่อให้ความฉลาดความรอบคอบใช้ปัญญา อย่างที่พระพุทธเจ้า สั่งสอนอรรถธรรมให้แก่พระสาวก พระเทวทัตกลับนำเอาธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า เอาไปใช้เป็นปรปักษ์เป็นหนทาง ผิดว่างั้นเถอะพระพุทธเจ้าท่านก็สอนว่า เราเลี้ยงชีวิตเนื่องด้วยผู้อื่นเราควรทำตัวให้เขาเลี้ยงง่ายเทวทัตบอกว่าเนี่ยเราเป็นพระเนี่ยเราจะไปฆ่าสัตว์เราไปกินสัตว์ไม่ได้นะเป็นการส่งเสริมภิกษุใดอยู่ป่าก็ให้อยู่ป่า ภิกษุใดบิณฑบาตให้บิณฑบาตไม่ให้ฉันโดยที่ไม่บิณฑบาต ทั้งที่พระพุทธเจ้าท่านสอน แต่เอาทำคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้านะเพื่อจะทำให้ตึงขึ้นให้แข็งขึ้นว่างั้นเถอะให้เป็นเด่นขึ้น เพราะเหตุไรกันนี่แหละ สรุปแล้วก็คือใช้ปัญญาตัวเองไปในทางที่ไม่ถูกต้อง ใช้ปัญญาในทางที่ผิดก็เลยตกอเวจีมหานรกยังไม่ได้ขึ้นกระทั่งทุกวันนี้เพราะเหตุใดก็เพราะเอาความรอบคอบของพระพุทธเจ้าเอามาใช้ในทางที่ผิดเพราะนั้นสติปัญญาตัวนี้มันเป็นดาบสองคมได้เหมือนกันนะถ้าใช้ไปในทางที่ผิดมันผิดอย่างมหันต์เหมือนกัน แต่ใช้ไปในทางถูกเป็นคุณอนันต์เหมือนกัน เพราะนั้นพวกเราให้สังเกต ความคิดเนี่ยเป็นสัมมาทิฏฐิหรือเปล่าเป็นความเห็นที่ถูกต้องหรือเปล่า ต้องยึดหลักธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้ามาเป็นบรรทัดฐานหรือว่ายึดมาเป็นแนวทาง แนวแถวของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านมีจุดประสงค์อะไร ที่ท่านแนะนำสั่งสอนในเรื่องนี้เราต้องเอามาวิเคราะห์ เอามาไตร่ตรองเหตุและผลเสียก่อน และจากนั้นเราก็ลงมือประพฤติปฏิบัติตามเหตุและผลนั้นนะ อันนี้แหละคือพ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านแนะนำสั่งสอนเราเราก็เห็นว่าเป็นศีลเป็นธรรมแล้วก็นำมาประพฤติปฏิบัติ เพราะฉะนั้นพวกเราทุกคนทุกท่านนะไปสถานที่ใดให้สังเกตอย่างที่หลวงพ่อพูดนั่น อย่าให้เป็นเป็นลูกชายกับพ่อบ้านนอกไปงั้นนะ กินก๋วยเตี๋ยวเข้าไปเลยนึกขำขึ้นมา หัวเราะอย่างแรงก๋วยเตี๋ยวออกทางจมูกทั้งสองเส้นว่างั้นแต่ พ่อก็เลยบอกว่าลูกทำอะไรพ่อทำได้หมด กินขี้อ้อยก็ทำได้ว่างั้นแต่เตะกระป๋องก็ทำได้ แต่เอาเส้นก๋วยเตี๋ยวออกทางจมูกเนี่ยพ่อทำกับลูกไม่ได้แล้วพ่อยอมแพ้ว่างั้นเออเนี่ยนะ เอารับพรเลยอนุโมทนา